เดี๋ยวข่อยยักกัน
กัก63
กัก63มาเนาะครับครับ
บ่เอาบ่60
เอา เปิด
62ก่อน
มาถือตำเอียว
อ่ะ
กินไปตำซองกัน
เดี๋ยวตัว ทำสอง
120
ร้อยเศร้า
อันนี้105
105โอ้ย
27
ขอ30 บาท
ได้เรียนได้เรียนได้เรียน
ทอนซีไปเลย
ขอสี่ไปรวด
มี
โอ้ยคนจัง
อยู่ มันจังข้านเว้ากันดู
เนี่ย
มี
เออจังซี่
กระจาย63ขึ้นบ้านแน่น <laughs> เว้าเรียนได้บัด
หกก็บ่มีเนาะ
<laughs>
456
สี่หามาเลยมัน ต่ำ
อืม แม่รวด
เจ้าข่อย ลงทุนติข่อยลงทุนบ่ค่อยเป็นเด้ แรกนะ อีกใบหนึ่ง
ตัวนี้ได้ใบลอยเศร้าไป มันตัวเป็นต่ำอยู่บ่วะ นี่แปลก
หกหาเต็งเอาไล่เขาต่ำเลยนี่
โอ้
เปิดเอาซ้ำนี่ก็อ่วมอรทัยแล้วนี่ ตันตัวเก่าอ่ะกินไป
เอ อ
ไปใส่เสีย
เอาเขาเลยบ่มาให้กูเนาะเท่าไหร่ล่ะ
อันนี้120 120กับ120 24
โอ้ย
แล้ว จะเบิดตัวแนวนี่พี่แป๊
มันก็เบิดตัวเนาะ ที่เป๋ เดี๋ยวไปรถ เดี๋ยวมึงก็
กินก้อนหล่อนแก่นเนาะ
กินก้อนหล่อนแก่นให้เพิ่นกินก้อนอ้อยเพิ่นกันแหน่
ว่าหน้าเมื่อไหร่บ่ บ่มีไผมาเรียนบ่มาเรียนไว้
เนาะมีแต่ผู้เดียว
มีห้องนี้กำลังสิใหญ่มานี่
โอ้
เจ้าหน้าเกีย
นั่น
แทงเอาแทงเอามีผู้เดียวซ้ำมีสองคนตายกู
โอ้ยจันไฮโลบ่ได้กินแน่ๆ
เดี๋ยวเขาจะได้กินดอกเดี๋ยว
สิกินใส่ข่อยขี้ดังติดเอี่ยวไว้แล้วเนาะ
พูดแล้วมีหอดสีดังทีเดียวเลย
เอาไหมว่า
แล้ว ติดหกกันนะ
<coughs> หกมันบ่มี บ่มีหก
แล้วมีอะไรอยู่
เออเขามาเล่นคือเขาได้เล่นกัน
งั้นนะ
มาใส่หกกันนะฮะ
โอ้ยเสีย
อย่าไปกินตั้มสองเขา
สองเท่าไหร่
80กับ40 120
ไปเช้า
40 บาท
หกใบไปเนี่ย
บ่เลี้ยว
สี่ห้าหกเอาไปเอาแม่งสองสองยังไม่ได้กินน่ะ
ตอนเช้า
ถึงมันคักไร
โอ้ ใส่บนรอตัวเจ้า ออกน้ำกลนผ่านคนดัก รอบก่อน ฮีโร่ซีเอียวเอียว รอบนี้เราจะมาเล่นซีเอียวเอียวกันนะครับแมนแมน
ตำบ่ ไปรู้ตายตำบ่ตะแปร
บ่
ซีเอียวเอียว
จำดอกเขาสิเตรียมลูกอยู่
ไฮโลมันจะออกซีเอียวเอียวนะครับ
โอ้ย เศร้าเรียนนั่นแหละ เมื่อท่านแล้วว่าเจ้าตาเรียนน้ำซุ่มนั่นรถมันน่าเกลียดกับรถสิบล้อ
กักตำเซียว
ตำสี่บ่
โอ้ยก็ซ้ำนี่กับหัวหน้าชาติสองคนน่ะ
964
บ่กล้าเล่นเด้มันหน่อยคนหน่อยไปน่ะเสียเลยคือเสียเลยเด้
เข้าใจ
เจ้าไรอยู่บ่นี่
ว่าไร
เจ้ากัก
กัก 64ป่ะเจ้าตำซีขอไปกัก64ป่ะ
สี่ตำใส่หก
เอาเต็งเต็งตำเลย
โอ้ย
ตำซีวะซีเอียวไหมครับ เต็มแม็ก
กักหกสี่สอบจักบาท
แม่ก็ บ่มีเงินดอกเจ้ามือหมดแล้ว
จักบาท
หมดแล้ว
80
โอ้ย
วันเช้าเอามา
เอาสั่งดอก
ไปสั่งมาบ่แท่งกันล่ะ
ดอก
โอ้ยังไง
นั่นล่ะข่อย
เบิดนี่กับเมื่อตัว
800พุ่น